พิงชนะแน่วันนี้ อย่าหวังเห็นว่าเราตัวเล็กๆ แล้วจะมาข่มเรามันไม่ใช่
พวกเรามันจิ๋วแต่แจ๋ว
เดี๋ยวเจอกัน ถูกต้อง
เออ
เดี๋ยวเจอกันวันนี้ค่ะ
เออสุดท้ายแล้วขอท้าชนะแบบว่า ชนะหน่อยแต่ละคนเลยนะ เออ พร้อมนะคะกล้องหนึ่งสองสาม
เอ๊อี
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาซ้อนๆกันหน่อยนะซ้อนๆถ่ายภาพกัน
ขอเรียงเรียงภาพหน่อยเรียงซ้อนเออ เช็คกันลูกอ่ะ ภาพได้เลยนะคะ
ขอภาพนิ่งมือถือกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
อ่ะทุกท่านขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
กล้องนี้ครับ
ครับกล้องนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยว
ขอกล้องนี้ทีนึงนะคะ
โอเคนะ เรียบร้อยนะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวเอาทางนู้นเลยค่ะเด็กๆออกทางนู้นเลยลูก
สีชมพูทางนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ